ร้าน McDonald's เป็นเชนฟาสต์ฟู้ดที่มีชื่อเสียงและมีสาขาอยู่มากมายทั่วโลกและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ สิบ ร้าน McDonald's สาขาที่แปลกที่สุดในโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ สาขา Melbourne ออสเตรเลีย ในช่วงปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด ถึงปี หนึ่งเก้าสามแปด สถานที่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นโรงแรม จึงทำให้มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม ทั้งภายในและภายนอก ซึ่งในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ก็ได้มีการขายอาคารแห่งนี้ แล้วเอามาดัดแปลงทำเป็นร้าน McDonald's ซึ่งภายในนั้นแม้จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยจากทางร้าน แต่ทว่าในภาพรวมนั้นก็ยังคงความคลาสสิกเอาไว้ได้เป็นอย่างดี อันดับที่ เก้า สาขาปารีสฝรั่งเศส ท่ามกลางอาคารอันเก่าแก่ที่เรียงรายอยู่ที่ถนนลูเซนลาซาลัสภายในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสก็มีอาคารหลังหนึ่งที่ถูกนำมาใช้เป็นร้าน McDonald's โดยเป็นอาคารสูงที่มีหน้ากว้างไม่มากนักแต่ทว่ายังคงไว้ด้วยศิลปะและความสวยงามซึ่งความพิเศษนี้ก็ไม่ได้มีแค่ภายนอกเท่านั้นแต่ภายในร้านยังมีเมนูพิเศษต่างๆด้วยจนปฏิเสธไม่ได้ว่าร้าน McDonald's สาขานี้มีเสน่ห์มากๆอันดับที่ แปด สาขา Kristiansand ประเทศนอร์เวย์ ที่เมือง Kristiansand ประเทศนอร์เวย์มีอาคารเก่าแก่หลังหนึ่งที่ในอดีตถูกใช้เป็นธนาคารแต่ปัจจุบันถูกดัดแปลงมาทำเป็นร้าน McDonald's ซึ่งเมื่อดูจากภายนอกแล้วก็จะเห็นได้ว่าตัวอาคารยังอยู่ในสภาพดีสวยงามและคงไว้ซึ่งความคลาสสิกแต่ทว่าเป็นที่น่าเสียดายที่ประตูด้านหน้าแบบดั้งเดิมไม่สามารถใช้การได้ทำให้ลูกค้าต้องใช้ประตูจากด้านข้างแทนแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังคงเป็นสาขาที่โด่งดังและได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวอยู่ดี อันดับที่ เจ็ด สาขา Sydney Airport ประเทศออสเตรเลีย McDonald's สาขานี้เปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ตั้งอยู่ภายในสนามบินนานาชาติซิดนีย์ในฝั่งผู้โดยสารขาออกโดดเด่นด้วย Sky Kitchen ที่มีลักษณะคล้ายกับกล่องใสสีเหลืองที่เผยให้เห็นถึงห้องครัวที่อยู่ภายในโดยหลังจากที่พนักงานทำอาหารเสร็จแล้วก็จะมีการส่งอาหารลงไปชั้นล่างผ่านทางสายพานและด้วยความที่มันมีเอกลักษณ์โดดเด่นแบบนี้จึงทำให้เป็นสาขาที่เป็นที่สนใจของผู้คนอยู่เสมอไม่ว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาก็มักจะอยากลองใช้บริการดูสักครั้ง อันดับที่ หก สาขาเซโดนารัฐอาริโซนาสหรัฐอเมริกา สำหรับสาขาเซโดนานี้เมื่อมองดูเพลินๆแล้วก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ทว่าเมื่อสังเกตดีๆก็จะพบว่าตัวโลโก้ของสาขานี้เป็นสีฟ้าไม่ใช่สีเหลืองซึ่งเหตุผลที่เป็นแบบนั้นก็เป็นเพราะเมืองเซโดนานั้นมีธรรมชาติที่สวยงามและมีการตั้งกฎเอาไว้ว่าร้านอาหารทุกร้านที่อยู่ภายในเมืองนี้จะต้องมีการตกแต่งที่กลมกลืนกับธรรมชาติและต้องมีสีสันที่ไม่ขัดแย้งกับธรรมชาติมากเกินไปเพราะมันจะเป็นการทำลายทัศนียภาพของเมืองและนั่นจึงทำให้ McDonald's สาขานี้มีผนังเป็นสีน้ำตาลแดงคล้ายกับหินธรรมชาติและมีโลโก้เป็นสีฟ้าคล้ายกับท้องฟ้านั่นเอง อันดับที่ ห้า สาขาลอสเวลรัฐนิวเม็กซิโกประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อเราพูดถึงเมืองลอสเวลหลายคนอาจจะนึกไปถึงเหตุการณ์จานบินตกและเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งที่โด่งดังและพูดต่อกันมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นั่นจึงทำให้ McDonald's สาขานี้มีการตกแต่งไปตามธีมดังกล่าวมันมีรูปทรงคล้ายกับ ยู เอฟ โอ ซึ่งโดดเด่นสะดุดตาอย่างมากในยามค่ำคืนและแน่นอนว่าก็ย่อมมีลูกค้ามากมายที่เข้ามาใช้บริการสาขานี้ อันดับที่ สี่ สาขาลี่เจียงประเทศจีน ย่านเมืองเก่าลี่เจียงของประเทศจีนนั้นเป็นย่านที่เก่าแก่และทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ถึงขนาดที่องค์กรยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนเมืองแห่งนี้ให้เป็นมรดกโลกและด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ McDonald's สาขาเมืองลี่เจียงมีตัวอาคารและการตกแต่งเป็นไปตามแบบฉบับของเมืองโบราณซึ่งกลมกลืนไปกับอาคารโดยรอบเป็นอย่างมากจนทำให้หลายคนที่เดินทางไปใช้บริการหาร้านแห่งนี้ไม่เจออยู่บ่อยครั้งแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังคงเป็นสาขาที่ได้รับความนิยมมากอยู่ดีและลูกค้าก็มักจะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกอยู่เสมอ อันดับที่สามสาขาเทาโปประเทศนิวซีแลนด์ ภาพที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้มันคือร้าน McDonald's ที่ตั้งอยู่ในเมืองเทาโปที่ตั้งอยู่ในเกาะเหนือของประเทศนิวซีแลนด์โดยที่สาขานี้ได้มีการนำเอาเครื่องบินดักลาส ดี ซี สาม ที่เคยเป็นของสายการบิน South Pacific Airlines ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เอามาดัดแปลงให้เป็นตัวร้านทำให้ลูกค้าสามารถเข้ามาใช้บริการได้ภายในตัวเครื่องบินซึ่งจะได้รับบรรยากาศและประสบการณ์ที่แปลกใหม่ที่หาไม่ได้จากร้าน McDonald's สาขาอื่น อันดับที่สองสาขาสกีรีสอร์ทลินวาเลนประเทศสวีเดน แม็กสกีหรือ McDonald's Ski True เป็นอีกหนึ่งสาขาที่ขึ้นชื่อว่าแปลกมากที่สุดตั้งอยู่ที่สกีรีสอร์ทออฟลินวาเลนในประเทศสวีเดนซึ่งความพิเศษของสาขานี้ก็คือการที่ผู้เล่นสกีสามารถสกีเข้ามาซื้อของได้คล้ายกับการขับรถแบบ drive thru ซึ่งการได้กินเฟรนช์ฟรายแบบร้อนๆท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าชื่นชอบเป็นอย่างมากอีกทั้งทางร้านยังมีพื้นที่ภายในไว้บริการลูกค้าที่สามารถจุได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบคนโดยแม็กสกีแห่งนี้เปิดให้บริการมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ และยังคงได้รับความนิยมเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่หนึ่งสาขาเมืองดาวนีย์รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา สำหรับในข้อที่หนึ่งนี้แม้ว่ามันจะไม่ได้แปลกสุดโต่งอะไรมากนักแต่ก็ยังถือว่าแปลกกว่าสาขาอื่นที่มีอยู่ทั่วไปโดยสิ่งที่ทำให้สาขานี้โด่งดังมากเป็นพิเศษก็คือการที่มันเป็นสาขาดั้งเดิมที่มีความเก่าแก่มากที่สุดในบรรดาสาขาทั้งปวงโดยเปิดให้บริการครั้งแรกในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปี หนึ่งเก้าห้าสาม ซึ่งถือว่าเป็นสาขาที่สองที่ได้รับสิทธิ์มาจากริชาร์ดและมอริส McDonald's ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่นายเลคอกจะเข้ามามีส่วนร่วมในกิจการซึ่งในปัจจุบันด้วยเรื่องราวและที่มาที่ไปของสาขานี้มันจึงเป็นสาขาที่คนรัก McDonald's อยากจะมาเยี่ยมเยียนสักครั้งในชีวิต